สวัสดีครับ ผม Bundit Ungrangsee วันนี้จะมาให้กำลังใจในหนึ่งนาทีกันนะครับ วิธีการเปลี่ยนความคิดลบให้เป็นความคิดบวก มีหลายคนที่ถามผมเข้ามานะครับว่าทำยังไงที่จะไม่คิดลบ อาจจะถูกแวดล้อม ด้วยคนลบๆ แล้วก็คนลบๆก็พูดใส่หูเขาตลอดเวลา หรือตัวเองมีนิสัยคือ อยู่ในวงจรของการคิดลบมานานมากแล้วจนออกมาไม่ได้ วิธีที่ได้ผลที่สุดนะครับ คุณต้องเข้าใจว่าสมองมนุษย์หรือจิตของเราเนี่ยทำงานแบบนี้คือทำงานด้วยกฎแห่งการแทนที่ หมายความว่า ถ้าเราไปบอกกับตัวเองบอกอย่าคิดลบนะ ฉันจะไม่คิดเรื่องนี้อีกแล้ว คุณยิ่งคิดเข้าไปใหญ่ วิธีที่ work ที่สุด วิธีที่ได้ผลที่สุดคือแทนที่มันด้วยความฝัน ลองนึกดูว่ามีสิ่งใดที่โดนใจคุณสุดๆ สิ่งดีๆ ดีงาม เป็นเป้าหมายใหญ่ๆ เป็นเป้าหมายที่สวยงาม แล้วคุณเนี่ยมักจะถูกดึงดูดใส่เรื่องนั้น ให้คิดเรื่องนั้นบ่อยๆ แล้วความคิดลบๆจะเริ่มหายไป วันแล้ววันเล่ามันจะเริ่มน้อยลงน้อยลง ขอให้พรทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ